สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแต่ละหน่อยแต่ละรอบ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับมัดรวมสามารถใช้ได้ทั้งห้ารอบต่อวันสำหรับเลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อไหมหรือจะพักผ่อนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแล้วนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า เจคำนวณตัวเด่นเฉพาะกิจได้เก้าและแปดมาห้า สี่แปดสองศูนย์เจวงผิดนะคะทุกคนสี่แปดไม่มีมีห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเนาะพี่น้อง เด่นมาแปดนะคะทุกคนเข้าคู่มัดรวมทุกคนเข้าคู่ผลรวมสองศูนย์ศูนย์สองเลขเด่นประจำวันมาเลขสี่กาชาติให้แปดและเจ็ดมาสามเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดมานะคะทุกคนเข้าคู่ตัวเจาะ ไหมเข้าคู่ตัวเจาะนะพี่นนท์แต่ว่าไม่ใช่คู่มัด คู่ตัวเจาะแต่ละหน่อยไม่ใช่นะคะทุกคนเข้าคู่ด้านบนเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะทุกคน นอยพิเศษให้แปดและเจ็ดมาแปดสี่หนึ่งแปดศูนย์เด่นมาแปดเข้าคู่เด่นแยกกับมัดรวมแปดศูนย์ศูนย์แปดวันนี้สองไหลศูนย์ไหลสามนอยทุกคนนอยกิจนอยกานอยพิ นะคะนอยปกจะให้หกและห้ามาเจ็ดสามหก แปดหกหกมาสองเด้งทุกคน หกบนหกล่างสามหกหกสามแปดหกหกแปดนะคะ นอยสุดท้ายนอย วี ไอ พี เก้าและแปดหลุดหมดมาสามหนึ่งห้าหกสองคู่สองมาทุกคนคู่ด้านบนมัดรวมมาหกสองมาน้อยเดียวนะคะทุกคนคู่มัดรวมมาสองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็หกสองสองหกเนาะค่ะทุกคนเก้ากับแปดนอยสุดท้ายหลุด วันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลไม่มาเลยนะคะทุกคนค่ะอย่างนี้ละค่ะทุกคนมีเข้ามีหลุดเราไม่สามารถทราบได้ว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุดเพิ่นสิเบิ้ลหรือเพิ่นบ่เบิ้ลพี่น้อง ที่ใจบอกใจก็หาความน่าจะเป็นจากตัวเด่นเบิ้ลนะคะทุกคนบางวันก็เบิ้ลมาจริงๆบางวันก็ไม่เบิ้ลเลยไม่มีเยื่อใยเหมือนกันเหมือนกับวันนี้เนาะค่ะ สำหรับวันที่ยี่สิบหกนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบห้ามาสี่ตัวบนนะคะทุกคนขอโทษขออภัยใจเขียนผิด ไปเขียนเด่นทุกคน ลืมไปนึกว่าหุ้นนะคะ ทุกคนเฮ็ดหลายอย่างมันหัวต่ำกันนะพี่น้องบางวัน นอยปกติสี่เจ็ด สามหกนอยพิเศษเก้าแปดสี่หนึ่งนอย วี พี สี่สามหนึ่งห้า เอาสามนอยนี้ค่ะทุกคนมาบวกกันเพื่อหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างจะให้ทำให้ทุกคนดูสี่บวกเจ็ดบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่งบวกสี่บวกสามบวกหนึ่งบวกห้าได้ห้าสิบห้า ตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันเลยนะคะทุกคนห้าสิบห้าลบหนึ่งเหลือห้าสิบสี่บวกหนึ่งได้ห้าสิบ หกนะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิม เอฟ ซี ขาใครอยากได้สามตัวห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้า ห้าห้าหนึ่งถึงห้าห้าเก้า ห้าหกหนึ่งถึงห้าหกเก้าเดี๋ยวใจดูก่อนนะคะทุกคนว่า สามตัวเมื่อวานนี้แตกไหมสามตัวมาหน่อย หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนสี่ห้าแปด ห้าสี่แปดมาตัวโต๊ดนะคะทุกคนขา สามตัวมันจับยากทุกคนถ้าห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้าก็ทั้งหมดบาทหนึ่งก็ห้าสิบสี่บาทแล้วพี่น้องขาแต่ว่าถ้าได้มามันก็คุ้มแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาหน่อยไหนนะคะทุกคนที่สำคัญ อ่าเรามาดูค่ะทุกคนค่ะ สี่ห้าหกตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า เจมักสี่สองนะคะทุกคนคะ สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะหกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปดนะคะทุกคนหกหกเอาแล้วแต่ความมักพี่น้องคะทีนี้มาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะ หนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน บางวันก็เข้าดีมากบางวันก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใย <laughs> มาดูค่ะทุกคนเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่หกและห้านะคะสีขา กาชาดนะคะสี่และสาม พิเศษสองและหนึ่งปกติห้าและสี่ วี ไอ พี แปดและเจ็ดทุกคนเรามาดูตัวเด่นกันนะคะ เฉพาะกิจหกและห้า ตัวเจาะคือ สี่ห้าห้าห้าหกห้าสี่หกห้าหกหกหกนะคะกาชาดสี่และสาม สี่สามห้าสามหกสาม สี่สี่ห้าสี่หกสี่ พิเศษสองและหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสอง ปกติห้าและสี่ สี่สี่ห้าสี่หกสี่ สี่ห้าห้าห้าหกห้านะคะทุกคน วี ไอ พี แปดและเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด สี่แปดห้าแปดหกแปด เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะแล้วแต่ความมักความชอบเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าคนทุกคนมันจะชอบเหมือนกันมันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้อง มัดรวมวันนี้นะคะอยู่ที่เลขศูนย์ แปดและศูนย์ทุกคนค่ะ มาดูนะคะทุกคนคู่มัดรวมนะคะมีแค่สามคู่ สี่แปด ห้าแปด หกแปดนะคะพี่น้อง ส่วนเลขศูนย์ประจำวัน พฤหัสบดี เอฟ ซี ฟังดีๆนะคะเจจะบอก เอฟ ซี สองครั้ง เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทั้งวัน ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อีกครั้งค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ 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 ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เอฟ ซี สามารถนำเลขศูนย์เมื่อสักครู่นี้ไปใช้ได้ทั้งวันก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ ทีนี้ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำแบบนี้ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจหกและห้ามัดรวมแปดและศูนย์ หก ห้า ห้า หก หก แปด แปด หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคนจะทำให้ดูแค่นอยเดียวนอยต่อไป เอฟ ซี ทำเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจจะพาทุกคนมาสังเกตฮานอยเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่เนาะทุกคน วันนี้วันที่ยี่สิบหก มิถุนายนเนาะค่ะทุกคนเนาะ ทุกคนค่ะต่อไปนี้จะเป็นการสังเกตฮานอยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสติในการรับชมกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ อย่างที่ใจเคยบอกนะคะหรือ เอฟ ซี ใหม่ตั้งใจฟังนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวงสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่านค่ะ ถ้าสมมุติว่าวัดดวงเนาะค่ะเด่นแยกเข้า ไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย วี ไอ พี คู่ด้านบนตัวเจาะเข้าไหลต่อได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าแต่ถ้านอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษเด่นแยกหลุดหมดคู่ด้านบนก็หลุดนะคะให้ทุกคนมาดูว่าแปดกับศูนย์มัดรวมมาหรือไม่ห้ากับศูนย์เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่ตัวในไหลตามตัวนั้นนะคะทุกท่าน แต่นะคะนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษหลุดหมดเลยเด่นแยก มัดรวมก็หลุดคู่ด้านบนก็หลุดเลขเด่นประจำวันก็หลุด นอยปกติกับนอย วี ไอ พี ใจไม่อยากให้ เอฟ ซี ตามนะคะถามว่าทำไมโอกาสเข้ามันมีนะคะทุกคนแต่โอกาสที่จะหลุดมากกว่าที่จะเข้านะคะทุกท่านขาก็ ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินเหมือนเดิมเนาะค่ะทุกคนเนาะแอดมินก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็มีแต่ความห่วงใยให้ เอฟ ซี กันทั้งนั้นกันทุกคนเนาะค่ะทุกคนค่ะค่ะทุกคนสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีก็จะประมาณนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ